อีกว่าวครับ โดนครับ กบยางแก้คันอีกแล้ว ครับนี่ก็ เป็นผลงาน เหยื่อน้องใหม่นะครับ จาก กบแก้คันนะฮะ เป็นกบยางนะครับผมกบยางกบแก้คันนะฮะ จะมีตีนด้านข้างแบบนี้นะฮะ พร้อมกับ ใบหลิวนะฮะ ติดมาให้ด้วยภายในกล่องนะครับ เราจะเลือกใส่อย่างไหนอย่างหนึ่งก็ได้นะฮะหรือจะใส่ทั้งสองเลยก็ได้หรือจะไม่ใส่เลยก็ได้นะครับ กับปลาช่อนนะฮะตัวนี้เป็นกบยางนะครับเป็น เหยื่อใหม่นะฮะ ติดตามกันได้นะครับจะออกวางจำหน่ายเร็วๆนี้นะฮะกบยางแก้คันนะครับผมสุดยอดมากครับ